ที่รัก
ฮะ
ลุงต้อยเข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะตอนสมัยยอดไอแอดเนาะ
อ่าอ่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยหน้าบ้านดีกว่า
อยู่นะมัน
ไม่ไม่เราเดินเดิน
มันจะคุยในสวนเลยอ่ะ
เดินคุยเลย
เดินคุยไปเลยมันได้บรรยากาศ
ก็เนี่ย ไอตอนเด็กๆใช้อะไรใช้ชื่อ
คอยโง่ลูกขุนวิเศษครับ
เออใช่คอยโง่ลูกขุนวิเศษ
คอยโง่ลูกลูกขุนวิเศษ แล้วก็ไปอยู่ค่ายเดียวกับพี่โวศักดิ์นิรันดร์ตอนอายุสิบสาม
อ่าศักดิ์นิรันดร์ไปอยู่พวกเฮียเสา
อายุเสาตอนอายุสิบสาม
ก่อนจะไปจากที่นี่นะมึงต่อยประมาณกี่ครั้งที่อยู่กับพี่เราอะ
โอ้ เจ็ดสิบแปดสิบครั้งแล้วตอนนั้นล่าล่าเดิมพันเลย
เฮ้ยนี่มันเก่งมาตั้งแต่เล็ก
รู้รู้มันอยู่
นะชนล่าเดิมพันเดิมพัน
ไอ้นี่มันต่อยไล่ๆมานะศักดิ์ไล่กันมามันรุ่นรุ่นเดียวกันน่ะ
ค่ายกับกู ก็มาอยู่ค่ายกูค่ายของกูรู้
เออเออ
พวกสานิดเนี่ยต่อยหมดไอ้พวกวันต่อยมาเยอะ
เออ
มันต่อยเยอะ
อันนี้
ไอ้จงลงรักอ่ะ
แต่ว่าสาวนี้วิชิตเกรียงไกรอะ
ต่อยผมต่อยผมเสียครั้ง
เล็กๆนี่ยอดไอแอดดาราเดิมพัน
ตอนสมัยก่อนกูอยากรู้ว่าตอนที่มึงต่อยมวยมีเดิมพันคนดูเยอะมากที่ไปตามมึงดูอะ
ที่รักอย่าคน
อะไรนะโอ้
ที่ตามเล่นมึงอะ
โอ้ตามรถเป็นสองแถวเที่ยวเลย
เนี่ย
สองแถวสมัยก่อนนู้นน่ะ
เออ
เป็นเป็นยอดมวยของ
เพราะ
แถวนี้ก็เรียกไอ้กองดินน่ะ
นายอาม
กองดินกองดิน
กองดินแถวนี้กองดิน
กองดินนายอาม
แถวเนี้ยเมื่อก่อนมันต่อยเดิมพันเนี่ยแถวชาวบ้านแถวเนี้ยนั่งรถ ตามไปเป็นสองสามพันน่ะ
มึงต่อยมึงต่อยเดิมพันเยอะตอนเด็กๆอะ
มาเยอะโอ้ต่อเป็นแสน
เยอะเยอะเดิมพันเยอะ
แสนแสนสมัยก่อนเยอะนะแสนสมัย
เยอะเด้
โอ้ย
ก่อนเยอะนะ
สมัยสี่ห้าสิบปีที่แล้วอ่ะ
เยอะ
ใช่
น้ำน้ำน้ำ
ปีนี้มึงอายุเท่าไหร่แล้ววะห้าสิบเท่าไหร่
มอส น้ำ
ห้าเจ็ดห้าแปด
เลี้ยว
ห้าโอ้โหเกือบหกสิบแล้วนี่หว่า
ใกล้พี่พี่เกิดศูนย์ห้าใช่ป่ะ
เออมึงศูนย์
ศูนย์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 แปด
มึงรุ่นเดียวกับผอเหน่งอะเด้
ไอเหน่งเหน่งมานี่บ่อยก็มานี่
เออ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 
เพื่อนมันก็ดีก็มาเองหนึ่งมาที่บ่อย
มาเสาร์นี่จะมาไอเหน่ง
อืม มาตรงนี้เลย อืม เออยืนคุยดีกว่าเดินคุยแม่งเหนื่อย
เนี่ยนั่น
นี่นะตอนสมัยที่ว่ายอดแอดที่ว่าเดิมพงเดิมพันจริงๆนี่นะบางคนนี่นะต่อยเดิมพันทุ่งสูงเขาถือกินเดิมพันจริงๆแล้วนี่นะไม่ใช่ไอ้กฎเนี่ยเดิมพันจริงๆต่อย
จริงจริง
รุ่นมึงรุ่นมึง
แต่ละไฟ
รุ่นมึงนี่เอาเอาไล่ๆมามีใครนักว่าที่เดิมพันน่ะ
ทีละคนคนนี้ ต่อยแต่ละไฟนี่นะของมันเดิมพันนี่นะ
ต่อเยอะ ไอ้สานิดจงรักเนี่ยเล่นหมดอ่ะ
คนหมู่บ้านนี่เชียร์ไปเชียร์ตลอดไปตอนรถไปเชียร์ตลอด
อ่ามีมีต่อยใครมั้งตอนนั้นพวก
พงไอ้พงเดชไอ้จุลศักดิ์เกียรตินครชนก็ต่อย
เอ่อต่อย
ต่อยเยอะพวกไปแอด
พวกพวกไอ้
พวกเมืองชนน้อยลูกบาทพวกเนี้ยไอ้ฟ้าลั่นลูกบาทต่อยหมดอ่ะต่อยเยอะ
มึงเด็กมึงชนน้อยลูกบาท
วันลบน้อยเคยต่อยไหมปักษา
ไม่ไม่ไม่ปักษาเคยต่อยปัก
ไอ้ติ๊กอะไอ้ติ๊ก
อ่า
ปักษาต่อย
ลูกบาทอะ
ติ๊กไม่เคยต่อยปักษาเคยต่อยสองครั้งปักษา
อ่าปักไออีซีเล็กอ่ะ
ไอ้นกอะ
แล้วเคยต่อย
โอ้ยพวกนี้ต่อยระดับ
อิสเล็กต่อย
ประการรุ่นเล็ก
พวกเด็กวัดเคย
เด็กว่าต่อย
ประการรุ่นเล็กอะ
พวกนั้น พวกออดน้อยเคยต่อยไหม
ออดน้อยขึ้นป้ายแล้วไม่ต่อยต่อยกับไอ้นี่อะไรนกหวีดเคยต่อยนกหวีดอ่ะ
เออ เนี่ยก็คือสมัยนั้นก็
อ๋อนกอิตาลีอะ
นกหวีดก็ต่อย
ถือว่า
เออโอ้โห
ถือว่าดาราเดิมพันเป็นยอดไอแอดอีกคนนึงแต่ไม่เคยต่อยพวกไอ้ปี้
เนี่ย
ไอ้ปี้ฉิดไปเฉือดมาแต่มันมันก็มันมันเล็กตัวเล่นตัวเล็กตัวเล็ก
อ่าไม่เคยต่อยกับไอ้ปี้ อ่าและไอ้มรกตอ่ะมรกตลูกพระบาทไอ้
สอธรรมรังสี
สอธรรมรังสีอ่ะ
ไม่เคยต่อยไม่เคยต่อยไม่เคย
อ่านั่นน่ะเพราะมันรุ่นรุ่นนั้น
มึงคิดดูด้วยกันมันเคยต่อยนกหวีดแล้วมันตัวเล็กอะ
เออ ก็
ไอ้วัน
นกหวีดนกหวีดมัน
ใช่ไง
วันพิชิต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 แก่งก็ต่อยวันพิชิตของสิงห์อ่ะ
ไปแล้วอะ เออ
จันท
สอง
วันนี้
รสิงห์
พันสิงห์อ่ะ
อ๋อ
ต่อยมวยดีๆ
พอต่อยชนะผมปุ๊บมันไปยาวเลย
เออ
ผมแม่งอยู่ตัวแค่นี้
ตอนนั้นมึงต่อยได้ค่าตัวเท่าไหร่
ต่อยได้ก็สองหมื่นกว่าประมาณนั้นนะ
ตอนนั้นสองหมื่นกว่าน้ำหนัก
ตอนเด็กผมว่าถือแพง
ตอนเด็กน้ำ
เท่าไหร่ตอนนั้น
แล้ว
หนักร้อยร้อยร้อยแปด
ร้อย ร้อยสอง ร้อยแปดอ่ะ
ร้อยแปดร้อยสองเออเต็มที่ร้อยแปดเต็มที่นะไอ้เมืองชนน้อยก็ต่อยเมืองชนน้อยต่อยมาสี่ครั้ง
อืม เออมึงชนน้อยก็เก่งอยู่มึงชนน้อยลูกพระบาทไอ้แค่
เมืองน้อยต่อย ไอ้แค่ ต่อยต่อยสี่ครั้ง
อืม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 
ก็มันเข้าไปซ้อมกูอยู่ที่
ซ้อมเลย
สารัน
โอ้โหสรุปนี่มึงต่อยเป็นร้อยอะไร
หลายลานซ้อมด้วยกันนะ สองร้อย
สองร้อยกว่าเลยเหรอ
สองร้อยกว่าสองร้อยกว่า
ไอ้เยอะแม่งไปเยอะไง
โอ้โหเงิน
แต่มวยเด็กตอนนั้นมันก็มันอยู่มันรุ่นเดียวกันไอ้มรกตศิษย์เสาอะ
อ่ารู้ตอนนั้นศิษย์เสามีหลายคนเนี่ยมี
ไก่ชาติชาติ ใช่ประกอบใช้เชิญยิ้มก่อนออกเริ่มใช้เชิญยิ้ม
เฮ้ยหลายคน
อ่านี่ก็มาใช้
นะช่วงนั้น เชิญยิ้ม
คอยโง่เชิญยิ้ม
เป็นยิ้ม
สายยมเชิญยิ้มสมัยก่อนนะ
แต่คนก็ชอบชื่อมากเลยนะชื่อคอยโง่
ตาทำไมชื่อคอยโง่
เหมือน เหมือนพวก
อยู่ๆมึงหายไปมึงเลิกไปเลิกไปไงวะ
เหมือนพวกหัวหน้าชอบเล่นดัมมี่แล้วกูจะคอยโง่อย่างเดียวอ่ะ
เออ ฮะ
นะ
คอยโง่คอยโง่
อยู่ๆมึงหายไปมึงหายไปได้ไง
ใครเป็นคนตั้งให้คะ
เออตั้งให้
เออใครใครเป็นคนตั้งชื่อคอยโง่ให้มึงวะ
คนแถวนี้เล่นดัมมี่ไงครับชื่ออะไรดีวะชื่อคอยโง่ครั้งแรกค่าตัวสามสิบบาทครั้งแรกนะ
อ่านั่นไง อืม เออ
สามสิบบาท
เออเนี่ยคอยโง่ชื่อดีนะ
คอยโง่ ได้ลุ้นเหรอหรือได้ไงยัง
ไม่รู้นะ
ก็คือกูจะรอโง่จากมึงเนี่ย
ไง
กูคอยโง่อะ
มึงถามเนี่ยว่าได้ลุ้นเหรอ
มึงตีมากูก็โง่อะคอยโง่ชื่อดีอยู่
ดัมมี่เลยนะคนไหนที่ว่าไพ่ดีเนี่ยเขาจะคอยคนที่มึงตีโง่มา
เออเขาเรียกคอยโง่
เขาเลยตั้งว่าคอยโง่มาคอยมึงตีกูโง่มึงอะ
แต่ถ้ามึงไม่ตีกูก็โง่
ถ้ามึงไม่ตีกูไส้แตก
กูก็ไม่ได้เกิด
เออ
โอ
แล้วมึงมาเลิกมวยตอนนั้นอายุเท่าไหร่วะ
้
ตอนอายุ ยี่สิบสองยี่สิบสามเลิกไว้นะ
โอ้เลิกไว
เออ
มีปัญหาเรื่องนะเสาด้วยอะไรอยากปัญหาลงพี่ม้อยพี่พี่ต้อยรู้ดีใช่ไหม
เลิก อืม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  รู้ไอ้ต้อยอืมอ่าอ่า
เออ
รู้ดีว่าอะไรเป็นไรใช่ไหม
ดูดี
อ่า
รู้ดีแบบมันบางครั้ง
เย็ดแท้
อ่าแล้วมึงเลิกมึงก็อยู่แต่ในกรุงเทพอย่างเดียวเลยอ่ะ
อยู่แค่ตรงนี้อยู่กรุงเทพอย่างเดียว
เนี่ยสาวต่อยมวยไงบ้างคนเนี้ย
นี่ตาย
เออ
ตายไปแล้วแกตายไปแล้ว
เออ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 ไอ้
เออเอ้ย
ตายไปแล้ว
เสาอ่ะ ตายแล้วอ่ะ
ตายตายตาย
โดนไหม มึงโดนไหม
ไม่โดน รับประกันเลยเฉียวเฉียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เฉียวเฉียวไม่มีไม่มี
ไอ้ตัวแบบว่าไอ้สัตว์กดโดนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โดน
ไอ้ผอยังโดน
ไม่มี นี่พอไม่โดนพอโดนคนอื่น
เออ
โดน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 
เออ
เฮ้ย
ผม
ก็
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งมันเข้าซ้อมตอนไหนได้กูกูอยู่เปล่าวะกูไม่ทัน
พี่พี่รุ่นหลังละ
เหรอ
รุ่นหลังเมื่อก่อนค่ายเทนทีรันมาซ้อมที่บ้านที่ค่ายเทนแล้วก็มาซ้อมพวกนั้นแหละ
เออ
พี่ว่าลุงเคยต่อยมวยกับใครที่ต่อยง่ายที่สุดเลยคะ
มันก็ยากตัวเนาะมวยมวยเนี่ยยากตัว
อืม มวยมันก็แพ้ชนะเราไม่รู้อะขึ้นไปวัดใจกันข้างบนวัดวัดเชิงกัน
นะ
สมัยก่อนเนี่ยนะที่ไอ้กฎมันดังเนี่ยมันดังเพราะรุ่นเล็กรุ่นจอยแอดเพราะตัวไม่โต
ตัวไม่โตตัวไม่โต
แต่ว่าคนที่ต่อยกับมันนี่นะรุ่นนั้นนี่นะไป
ไป
มึงเคยต่อยใกล้ๆชิดน้อยไหม
ประเทศไทย ชินกหวีดเดวี่
ไม่เคย
ใกล้
อะไรเงี้ย
ไม่ไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเคยต่อ
ชิดน้อยชิดธงอ่ะ ไม่เคยอ่ะ
มันมันไปมันไปหมดคือตัว
ยอดมนุษย์
เออยอดมนุษย์อ่า
เขาโต
ผมไม่เคย
อ่า
แต่มัน
ไม่เคยต่อยยอดมนุษย์
อ่าอ่า
ไม่โต
เคยต่อย
โอ้ยยอดมนุษย์เพราะมึงไกลไอ้ใกล้ชิดไอ้ใกล้ชิดศิษย์ธงนี่มันรุ่นเดียวกับมึง
เพราะมวยไม่โตแล้วศูนย์มาไปไม่ได้นะ
คนเดียวกัน
ศูนย์แปดอืม
ยอดมนุษย์ต่อยผมน็อกเลยยกสามป๊อกเลย
อืมแพ้ยอดมนุษย์
นั่งนั่งนั่งหลับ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 
ยอด แต่ตอนหลังมันไม่ค่อยดีแล้วเพราะไม่ค่อยมีคนคุมโคตรเก๋แล้วนะ
เบื่อ เบื่อแกโอ้โหเที่ยว
ไม่มวยพวกนี้อย่างค่ายเนี่ย
ไม่สิ่งแวดล้อมมันเยอะไง
อืมแล้วก็ปล่อยซ้อมตามธรรมชาติอยู่หน้าค่ายไม่ได้มาอยู่แบบคือ
อืม
ไปซ้อมค่ายเดี๋ยว
เช่าบ้านอยู่
เนี่ยเนี่ยมันต้องมันต้องคุย
ซ้อม ซ้อมเสร็จก็ตัวใครตัวมัน
คุยให้ฟังเลยพวกฟ้องค่ายกูเป็นไงมันตอนน้อง
โอ้ไม่เอาเลยผมเพ่นเลย <laughs> อยู่ได้ไงพี่ต้อยพี่เชียนอ่ะ
เออ
อยู่ก็ได้ไงวะนางเก่าโอ้โหโอ้โหโคตรโหดเลยแบบ
เขาเขาไงวะเขาดัดสันดานไงเหี้ยมันขี้เกียจซ้อม
เออ
ไปอยู่อีกกวงเลย
อยู่กวงผม
แต่ละคนแม่งหนียกค่ายเลย
ผมเคย ผมเพ่นเลยเป็ดไม่เอาเลยโอ้โหซ้อมโคตรหนักเลยแบบโอ้ถึงถามพี่เชียนอยู่ได้ไงเนี่ย ไม่รู้
ไอ้พวกนี้มันทนไงมันถึงดังไง
โอ้ แล้วนอนโอ้โหแบบอยู่แบบโอ้
นอนนอนแบบ ไม่มีนักมวยกันแผนถามมึงเลยกูเกินนอนแม่งเรียงกันหมด
น้องเล่นลงก็นอนโอ้โห
อืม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 
เข้ากันหมดกูนี่บอกพระกูหายกูหัวนอนพระหายหมดเลย
อืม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 
ก็มันนอนรวมกันหมดทุกคนเลยนะ
ค่ายค่ายสายรันมันมันรู้
เออ
คนเรื่องฟ้ากับดินเลย โอ้มีรู้รู้รู้เลย
แต่ค่ายหน่อยยันนี่นะเล่นซ่อนแอบได้เลยมีบ้านอยู่หลังนะแต่เขาก็เขาสร้างที่นอนนะแบบแค่ปูนนะ
อืม
ไม่โอ้เล่นซ่อนแอบหาก็ได้สบายเลย
ไอ้ไอ้กฎเรื่องต่อยนี่มึงเคยติดอันดับไหมเข้าอันดับไหม
มันเคยชนะมวยอันดับแต่ไม่ได้เข้านะแต่
แต่ไม่เคยเข้าอันดับใช่ไหม
ได้แชมป์ภาคออกแชมป์ภาคออก
อ่ากูรู้มึงอะไรเป็นแชมป์ภาคตะวันออกอยู่
เป็นแชมป์ นั้นผมชนะไอ้พงเดชนั่นผมได้ได้
พงเดชชมพูทอง
ได้มาแสนนึงนั่นแหละกินมาแสนเนี่ย
อ่าดิเลกสารตอนนั้นใช้ดิเลกสาร
ได้แสน ได้ได้มาแสน
พงเดชดิเลกสาร
ได้มาแสน
แล้วมาตอนหลังมาเปลี่ยนพงเดชชมพูทอง
ใช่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 
แต่พูดก็พูดนะ อย่างพวกนี้มันไม่ต่อยมวยมันไม่ลำบาก
มันไม่ลำบากคือเพราะ
เพราะฉะนั้นนี่นะไอ้ลูกยืนระยะอดทนระยะนี่นะพอถึงจุดที่ว่าไอ้เกี่ยวก็
ไม่อดทนเหมือนลูกคนจน
เออ มันมันอดทนของกู
ไอ้อย่างพวกนี้มันต่อยมวยคือพ่อแม่กูไม่ได้ลำบากแต่กูต่อยเพราะชอบพ่อแม่ชอบ
เพราะชอบชอบมวยชอบมวย
ไม่ไม่พอไปนั่งค่ายมวยไง
พ่อชอบก็เลยเอาลูก
พอก็
พ่อเออพ่อตัวดีเลย
ต่อยอืม
นี่เลยสองหนึ่งสามหนึ่งนี่
เยอะ
อ่า
พ่อ
<laughs> มวยตู้
<laughs> ก็นั่นแหละแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ลำบากไม่ได้แต่เขาชอบไงพ่อชอบลูกก็เลยต้องต่อย
เอ๊ะมึงเป็น พี่น้องมีกี่คนนะ
สี่สี่คนนะ
แล้วมึงคนโต
คนที่สองคนนี้
คนโตแล้วคนโตอ่ะอยู่ไหม
คนโตก็ ได้ได้ฟัง
เอาเอาเอา
มีผู้ชายกี่คน
ผู้ชายสอง
ผู้หญิงสอง
ทำ
มึงต่อยคนเดียวนะตระกูล
ผู้หญิง นะ
ต่อยมึงคนเดียว
ต่อทุกคนต่อทุกคนอะแต่เอาเอาดีไม่ได้กับผมคนเดียวเอาดีได้นะ
เหรอ
<laughs>
เอาดีให้หน่อย
แต่พ่อชอบมวยพ่อเล่นมวยเก่า
เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วเขาวัดเขาวา
แมวแล้วแกเมื่อกี้กู
แก่แล้ว
เมื่อกี้กูถามโอ้ยเบื่อแล้วแปดสิบกว่า
แล้วมึงดูกูดิเนี่ยใช่
แปดสิบสามแปดสิบสี่
จะไปไปสามแล้วกันไม่เอาแล้ว
อืมเบื่อแล้ว
กูมาเผาแม่มันนะ แต่กูถามว่าไอ้กดแล้วแม่มา ลืม ไอ้ฉันกูแก่จริง
อ่าโอเคเก็บเก็บประวัติของอดีตยอดไอแอดแห่งประเทศไทย
ลุง ลุงมีนักมวยในดวงใจไหมคะ
มีไหม
ก็เนี่ยคนเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมชอบอะไรก็
อ่าได้ ไอพี่จะถามก็ส่วนมากเข้าเข้าตัวหมด
เขาคลาสสิกดีคลาสสิกแล้ว
ชอบ basic ชอบไอ้เออ
basic ชอบ basic ไง basic ผมผมดู ยูทูบ นะ
ก็ก็คือเราไม่อยากถามคำนี้เดี๋ยวก็เหมือน
เออ
ไอ้คงเดช
เอออันนี้กูเคยต่อยพวก
เสกสรร ไม่ใช่ไม่ใช่กูโยนพวกคงเดชสิทโคเสกสรรกู
อืม อืม
จอมโบอะไรเงี้ยซ้อมอยู่ด้วยกันหมด
เออเออเออรู้
เมื่อก่อนมีมาเนี่ยจำได้เขามีอะไรงอกหลังเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้เนื้อปูดไอ้หลังปูด
แล้ว
อืม
ผมแต่ผมนั่ง
เออ
เพราะไอ้พวกนี้ตอนมันเล็กๆตอนพี่สมัยต่อยพี่อยู่แถวนี้
อยู่ริมซ้ายเห็นเลย
พี่ประมาณยี่ ยี่เจ็ดยี่แปดโลไอ้พวกนี้ก็ประมาณยี่สามยี่สี่
สามใช่
พูด
คือมันเล็กไล่หลังพวกมนัสศักดิ์เนี่ยมันเล็กไล่หลัง
กูบอกมึงก่อนนะพูดดีๆนะไอ้สัตว์ถือมีดนะ
ก่อนพ่อก็พามาโชว์ตัวเนี่ยพ่อเคยจำไม่ได้แล้ว
เออเคย พอ
พ่อของลุงเหรอคะ
พ่อเคยพา
พอ
คนที่เนี่ย
พี่มาศ
หอย
พาพี่
พี่เขาทราย
กดอะพาพี่เขาซ้ายแล้วมาโชว์ตัวเขาจัดงานไง
เนี่ยวัดตรงนี้ จัดงานพาโชว์ตัว
เฮ้ยมึงเคยใช้เชิญยิ้มด้วยวะ
เคยใช้ก่อนเลิกไง
เออโอ้ยเป็ดนะ
กับพี่เป็ด
แล้วไปใช้เชิญยิ้มได้ไงคะ
เขารู้จักกันเชิญเชิญยิ้มที่ค่าย
ก็รู้จักกันหมด
ก็ใช้พวกจอมโวก็
ศักดิ์นิรันดร์
เชิญยิ้ม
หันมาใช้เชิญยิ้มก็พวกนี้ก็ใช้เชิญยิ้มหมด
ไม่ช่วงนั้นเชิญยิ้มเขาใหม่ๆไงยังไม่
ผู้มีโน้ตพี่เป็ดรู้จักกันหมดเลย
อืม
ยังแบบ ตลกมาไม่นานเท่าไหร่แต่ก็พอพอมีชื่อ
อืม ใช่พอ
อืม
พอมีชื่อ
มีชื่อ เขาสนิทกับใครไม่รู้เขามาค่ายเรานะ
เออ
อ่าโอเคนั้นเดี๋ยว
อีเล้งมั้ย
พี่อ้อย
พี่อ้อยเออพี่อ้อยเออเออเออ
<laughs> พี่อ้อย
เออใช่ใช่พี่อ้อยเพราะพี่อ้อยเขาร้องคาเฟ่
พี่อ้อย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 
เออก็เลย
พี่อ้อยเขาร้องคาเฟ่แล้วพวกนี้ก็
ร้องที่บัวขาวอ่ะ
เออ
บัวขาวคาเฟ่อะไรก็นะ
อืมแล้วพวกนี้เขาเล่นตามคาเฟ่หมด
เออก็เลยมามามาเข้ามาค่ายมวย
ใช่
อ่ะ
หนูขอดูเชิงมวยของลุงได้ไหมคะแบบ
ได้ชก
ไม่ไหว
นั่ง
อะไร
แล้วมันเลิกมวยมานานแล้วมันลืมหมดแล้วมั้ง
จ้อง
ไม่ไม่ไม่ชกมวย
ลืมไหมคะ
อ่
ทีชกมวย
เล่นลม
เล่นลมเล่นลม
า ไม่เป็นไม่เอาดีกว่าเลยเราไม่
เล่นลมเล่นลมเล่นลม
นักมวยส่วนมาก
นิดเดียวนาทีเดียวเล่นลมนาทีเดียว
เลิกมวยแล้วอาย
เอางี้ดีกว่าเอางี้
เออ
เอาเลิกมวยแล้วอายอืมอ่า
ดีกว่า
อ่ามาต้อยยืนสามคนก่อนนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวนะถ่ายรูป